วันนี้มีภารกิจที่ต้องทำเจมส์ตื่นตื่นตื่น
ไม่มีภารกิจเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย10 โมงแล้วเหรอ เฮ้ยเราเล่น
จะบ้าหรือไง
วันนี้เรามีภารกิจนะครับทุกคนวันนี้เราจะเป็นภารกิจที่ว่าผมและทีมงานจะไปเซอร์ไพรส์แม่กันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมไม่ได้หลับผมตื่นแล้วตื่นตั้งแต่5 โมงแล้วแต่เราแกล้งกัน แต่ตอนนี้หิวมากเลยแล้วก็ไปหาอะไรกินไหมเพราะเดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมเราจะไปมอบความสุขให้แม่เพราะว่า
ใช่
Okay.
ก่อนที่ผมแบบจะไปมอบความสุขให้คนอื่นอ่ะผมต้องมอบความสุขให้พระที่บ้านก่อนก็คือแม่
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ทุกคนผมหายไปนานมากเลยคิดถึงผมไหมผมกลับมาแล้วนะบอกเลยกลับมาที่ครั้งนี้จะยิ่งใหญ่กว่าเดิม ไปละเราไปกินข้าวกันก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปเตรียมพร้อมว่าจะไปเซอร์ไพรส์แม่ยังไงใช่ไหมเอาไปหิวแล้วเนี่ยท้องละเนี่ยอ้วนมากช่วงนี้ไปเลยครับ let's go
เจมส์เจมส์กินไม่ชวนเลยนะ
นี่เดี๋ยวผมมีแบบมีมุกอ่ะให้ทุกคนฟังเป็นแบบอาหารนะครับนี่ข้าวต้มปลาใช่ไหมข้าวต้มปลายังมีปลาแล้วเมื่อไหร่ใจเธอจะมีเรา ไข่ดาวอ่ะยังมีสีแดงแล้วใจแดงๆของเธออ่ะเมื่อไหร่จะมีเรา ขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวเราไปเจอแม่กันเลยครับไปแล้วก็กินข้าวก่อน let's go โอ้อิ่มมากเลย อิ่มไหมตากล้อง
อิ่มเลย
เมื่อกี้ไปกินข้าวแล้วตากล้องมาอิ่มมากเลยหนักท้องเลยโอ้โหวันนี้ก็มีภารกิจก็จะเซอร์ไพรส์แม่ผมหยุดการทำคลิปไปนานมากนานมากไม่มากไม่รู้แบบคนเริ่มหายแล้วตอนเนี้ยแล้วก็แบบวันนี้ก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วครับแต่ก่อนที่เราจะกลับไปทำคลิปการช่วยเหลือคนการให้คนอ่ะเราต้องให้พระที่บ้านก่อนก็คือแม่คือตั้งแต่ผมเกิดมาเด็กๆไม่เคยเห็นแม่แต่งตัวแบบสวยทำผมสวยน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้เลยก็เลยแบบจะพาแม่ไปเปลี่ยนโฉมเป็นแบบคนสวยเปลี่ยนโฉมให้แม่ไงแล้วก็พอเปลี่ยนโฉมอะไรเสร็จก็จะพาแม่ไปมอบความสุขเพราะเราคือแฮปเปอร์ไงก็จะไปมอบความสุขแล้วก็รับความสุขจากรอยยิ้มที่มอบไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะให้แม่ไปแจกข้าวครับก็จะไปแจกคนในเดี๋ยวตอนเที่ยงเราก็ไปแจกกันพาแม่ไปแจกกันแล้วก็ตอนนี้แม่ยังไม่รู้นะแล้วก็พาแม่ไปแจกข้าวเสร็จก็ท้ายคลิปแล้วก็จะแบบพาแม่ไปกินข้าวแล้วแอบเซอร์ไพรส์เงินแก100,000
Okay. Okay.
บาทที่ผมเป็นเงินที่ผมเก็บสะสมจากการทำงานมาคือจะให้แกไง วันนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมลองโทรหาแม่ก่อนแม่ทำอะไรอยู่นะเดี๋ยวนะตากล้องแล้วแม่จะด่าแล้ววะเนี่ยแม่ยังไม่รู้ไง
เซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์โดนด่าดิ นี่โทรแล้วนะ แม่รับไหมอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลแม่
ฮัลโหล
แม่
เออ
แม่อยู่ไหน
อยู่บ้าน
นี่เอานี่ว่ารับบ้านนะทำอะไรเยอะนะ
อืม
ทำอะไรเยอะ
อืมไม่นอนนอน
กินข้าวแล้ววะ
อีกแล้ว
วันนี้มีอะไรไหมทำนะโอเคโอเคเดี๋ยวว่ารับบ้านพบกัน
โอเค
ครับแม่สวัสดีครับ
ไม่น่าเชื่อ
แม่ คิดว่าจะโดนแม่ด่าก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปเจอแม่กันก่อนเราจะไปเจอแม่ครับทุกคนเห็นข้าวไหมคือข้าวอ่ะผมสั่งมาให้ลุงรอพอคนนึงแกเป็นคนแบบน่ารักยิ้มพูดเก่งแล้วเนี่ยแกยิ้มเก่งนะยิ้มเก่งมากบอกเลยแล้วเนี่ยวันนี้ก็จะมีเกมให้เล่นแบบว่าเดี๋ยวผมจะเอาข้าวไปแกโดยที่แกไม่รู้อะไรเลยเรามาดูกันว่าแกจะยิ้มกี่ครั้งและผมจะให้แกยิ้มละ100 บาทแกจะยิ้มเยอะไหมครับตากล้องครับเพื่อน อยากให้ทุกคนอ่ะมาเล่นเกมร่วมผมมาทายกันว่าลุงแกจะยิ้มกี่ครั้งและแกจะรับเงินจากผมไปเท่าไหร่แล้วก็ทุกคนเม้นใต้คลิปเลยแล้วผมจะสุ่มแค่5คนที่ทายถูกใครที่ทายถูกรับของขวัญชิ้นพิเศษจากผมไปเลยCHAIAJAME โอเคตอนนี้ก็ใช้เวลามามากพอแล้วผมพร้อมแล้วพร้อมที่จะเอาข้าวไปลุงแล้วก็ไปดูกันว่าลุงแกจะยิ้มกี่ครั้งโอเคพร้อมแล้วไปกันเลย let's go เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลุงเขาจะยิ้มกี่ครั้ง
Okay.
แกเห็นแล้วแกเห็นแล้ว ลุงซื้อข้าวมาฝาก
อ๋อขอบคุณครับผม
ลุงถ่ายคลิปได้ไหมผมเป็นยูทูบเบอร์
ฮะ
ถ่ายคลิปได้ไหม
ได้
ไม่
ได้ครับแต่ขอบคุณนะครับ
ครับ และ
สำหรับน้ำใจที่เอามาให้รปภ
ครับ
ครับขอให้
ครับ
เจริญก้าวหน้านะที่การงานนะ
ครับขอบคุณครับครับ
ขอให้รวยๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับแล้วลุงได้กินข้าวยัง
เนี่ยยังกำลังจะกินอยู่พอดีว่า ยังไม่ได้กินเพราะมีงาน
อ๋อก็เห็นคุยกับลุงตอนเช้าไงนั่งอยู่ตรงนั้นครับ
เวลาว่างก็คือได้พักถ้าไม่ว่างก็ต้องมีงาน
ครับโอเคลุงได้
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ครับ เฮ้ยเพื่อนนับไหมลุงเขายิ้มกี่ครั้งประมาณเท่าไหร่เร็วเร็ว เราจะได้เฉลยเร็วเท่าไหร่ลุงยิ้มเท่าไหร่ เราไม่รู้ว่าแกยิ้มกี่ครั้งไงเพราะเราถ่ายอยู่ที่นับได้ประมาณเท่าไหร่นะตากล้อง8หรอไม่เกินใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเฉลยแล้วบอกลุงเขากันเลยนะครับ
Okay.
คือเมื่อกี้ผมถ่ายคอนเทนต์ว่าถ้าลุงยิ้มเท่าไหร่อ่ะลุงจะได้รับเงินละ100 บาทแต่ที่ว่านับได้อ่ะประมาณ8ครั้งก็นี่ 1,000 บาท
โอ้ย
ไม่เป็นไรลุงเอาไปเลย
น่าเกลียดไหมอ่ะ
ไม่น่าเกลียดผมให้
ไม่ได้ติดสินบนนะ
ไม่มีสินบนนี่คือผมให้ด้วยใจครับ
ครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับลุง
ครับ
สวัสดีครับ
ขอให้เจริญเจริญนะ
โอ้ยครับ
ขอบคุณครับ
ลุงพูดหน่อยเร็วอะไรโนหนึ่งภาคใต้เราจะไปให้ได้
โนหนึ่งภาคใต้เราจะไปให้ได้
นี่สุดยอด
ขอให้คอนเทนต์นี้10 ล้านนะครับ
10 ล้านซับ
10 ล้านซับครับผม
ขอบคุณครับโอเคภารกิจเราก็สำเร็จนะครับแบบรู้สึกแบบดีใจมีความสุขครับที่ได้มอบให้ถึงมันจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆสำหรับผมโอเคนั้นภารกิจยิ่งใหญ่สำหรับเราก็
ทำงานเนี่ยเราทำงานแบบเนี้ย
<laughs> ใช่ลุงทำต่อไปเลยเดี๋ยวภารกิจสำคัญของเราตอนนี้ก็คือ แม่ของเรานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอแม่ที่บ้านกันเลยครับไป let's go ไปเลยตากล้องร้อนแล้วตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะครับแล้วก็นี่ประเด็นหลักคืออยู่นี่ เดี๋ยวเราจะแอบไปก่อนตากล้องเราแอบใส่กระเป๋าตากล้องไว้ก่อน เราจะล่อให้แม่ออกมาครับแม่อยู่ในบ้านเดี๋ยวแม่อยู่ในบ้านเดี๋ยวรอแม่ออกมาก่อนนะครับแม่ นี่ แม่นี่ครับ นี่ก็แม่นะครับแม่ดิกล้องแล้ว <laughs> คือที่ลูกโทรบอกแม่วันนี้มีภารกิจจะพาแม่ไปท้ายภารกิจกัน
อืม
ไปไหม
ไป
นี่ก็คือแม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเหมือนที่เราเกริ่นกันตอนคลิปว่าเราจะพาแม่ไปทำภารกิจกันจะพาแม่ไปทำผมสวยๆกัน
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
<laughs> ไม่ตื่นเต้นนะ
ไม่
ไม่ <laughs> โอเคแม่คืนเลยโอเคครับไปเราไปเจอร้านทำผมเลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้
เป็นไงหนู
พาแม่มาที่เป็นร้านอะไรครับพี่
Okay.
ร้านดวงใจสปาบิวตี้ค่ะ
ครับ
อยู่พาสว่างนะคะ
พี่ช่วยฝากเปลี่ยนโฉมแม่หน่อยนะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะคุณแม่เดี๋ยวเปลี่ยนลุคให้นะค
Okay.
<laughs> ครับ
ะ เชิญเลยค่ะ
ของแม่ต้องเปลี่ยนเป็นยังไงครับพี่
ของคุณแม่นะพี่ใจดูผมอย่างนี้
บาง
ครับ
ถ้าให้สวยของคุณแม่ก็ต้องทำให้แบบมี volume ที่ปลายนิดนึงนะคุณแม่ก็จะได้ดูอิ่มขึ้น
Chuck it to up to the other side. It's all
เงิน100,000 บาท เดี๋ยวผมอ่ะจะทำการแอบไว้ในกระเป๋าแม่ แล้วตอนท้ายอ่ะตอนนี้จะพาแม่ไปกินข้าวอ่ะแล้วบอก แม่ดูกระเป๋าหน่อยเปิดกระเป๋าหน่อยพอแม่เปิดออกมาซองอะไรวะเฮ้ยซองอะไรแกะดูเป็นเงินแม่ก็เลยแบบตกใจไง นี่ใส่ไปแล้วนะครับ ตาก็เป็นพยานนะ
Okay.
แล้วตอนนี้ก็นั่งรอแม่อยู่ก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเรารอดูกันนะว่าตอนแม่เสร็จอะจอเป็นยังไงไปรอไปพลางรอไปก่อนต้องรอไปก่อน
Okay.
Chuck it to up to the other side. It's all love, just know we down to ride. No new faces, no strangers vanish. I remember we were down, we never panicked. Now we got it, we super rockin'. Make your liquor wanna dance, see her booty poppin'. Heard you talking all about it, I really got it. Heard you talking all about it, I really got it. Yeah. Young guy, trust guy, I be.
แม่เสร็จแล้วครับสวยไหม
เห็นไหม
สวย
<laughs> แต่มันยังไม่พอแค่นี้ครับ
ชอบไหมคะคุณแม่ชอบไหมคะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
<laughs> ยังไม่พอแค่นี้มันยังไม่พอแค่นี้ครับ
ยังไม่พอ
Okay.
คือ
แค่นี้ค่ะมีเซอร์ไพร
แม่เปลี่ยนชุดได้หน่อย
ส์
โอ้เปลี่ยนนี้เลยเหรอ
เปลี่ยนชุดให้ลูกหน่อยเดี๋ยวเราไปรอดูแม่เปลี่ยนชุดกันนะครับ
สุ
ตอนนี้กำลังลุ้นนะครับแม่กำลังไปเปลี่ยนชุดผมได้เปลี่ยนเสร็จแล้วเปลี่ยนสีโฉมเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนแม่เปลี่ยนชุดว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่า ตื่นเต้นอยากเห็นว่าเดี๋ยวให้แม่เดินแคทวอล์กเลย โอเค รอสักครู่
Chuck it to up to the other side. It's all love, just know we down to ride. No new faces, no strangers vanish. I remember we were down, we never panicked. Now we got it, we super rockin'. Make your
เย้ แม่เปลี่ยนโฉมเสร็จแล้วสวยไหมครับนี่คือแม่ตัวเอง <laughs> ก็ตอนนี้ก็ พาแม่เปลี่ยนโฉมเสร็จแล้วแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ
ดีใจค่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาแม่ไปทำภารกิจสุดท้ายก็คือการทำความดีก็คือแจกข้าวให้กับคนที่ขี่รถผ่านไปผ่านมาแถว เขาเรียกหน้าหอนาฬิกาเราจะไปแจกข้าวที่นั่นเหมือนคลิปแรกอะครับ
ไม่มีปัญหา
ประมาณผมเหมามาประมาณ100ชุดครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่หน้าหอนาฬิกาเลยตอนนี้เสียเวลามาเยอะแล้วหน้าหอนาฬิกาหาดใหญ่ครับนี่ก็มีพี่ชายมาช่วยครับพี่บอล พี่บอลแล้วนี่แม่แล้วก็นี่พี่ที่ก็อยู่แบบนี้มาช่วยครับนี่ก็แม่ก็เปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะพาแม่มาทำภารกิจโดยการทำความดีคือแฮปเปอร์หรือผู้ให้ความสุขและมอบความสุขโอเคเราจะแจกข้าวกันเลยครับไม่ต้องรอช้าแล้วเพราะนี้ก็เริ่มมืดแล้ว
Okay.
พี่แจกข้าวครับแจกข้าวแจกข้าว เอาได้เลยครับ
เอาเป็น
ไก่ไอเป็นไก่น้ำแดงครับ
ไก่น้ำแดงค่ะ อิสลามมากินได้ไหมนี่
อิสลามกินได้ครับ
เอาแบบไหน
Okay.
พี่แจกข้าวฟรีนะแล้วใครจะเอา แจกข้าวฟรีครับ
นี่
ได้ครับ
ไก่
ได้ครับ
มีไก่ทั้งนั้นเลย
เอากี่กล่องครับ
ต้องกองเอาคนละ
ได้จะเอาอะไรครับนี่เป็นไก่หมดเลยนะครับ พี่แจกข้าวครับ ผมไม่ได้ยิน ผมเป็นยูทูบเบอร์ครับ แฮปเปอร์ผู้ให้รอยยิ้มครับ ช่อง CHAIAJAME ครับ CHAIAJAME ได้เอาเลยเอาเลยกี่ห่อครับ ได้2ห่อครับเอาเลยเอาเลย นี่เห็นไหมแม่เราได้มอบความสุขแล้วทุกคนแม่ชู2นิ้วหน่อยพี่บอล
ขอบคุณค่ะ
นี่สุดหล่อ ครับผมครับ
วันนี้เลยจะไปโรงพยาบาล
ได้พี่ได้เลยเจ้า
สองกล่องได้ไหมสองกล่องนี่สองกล่องแล้วค่ะ
2กล่อง ได้ นี่2 กล่องครับ
สองกล่องแล้วค่ะ สองคน
ได้นี่เลยครับ
พอดีจะไปโรงพยาบาลพอดีเลย
ได้ครับ
เรื่องในโอกาสอะไรเนี่ย
ผมเป็นยูทูบเบอร์ครับ
อ๋อ
ได้พี่เอาข้าวเหรอเอาเลยครับ
เอาเลยเอาเลยจ้า
นี่เลย ได้พี่เอาเลยครับ แจกข้าวครับ สาธุแจกข้าวครับแจกข้าว
นี่สองกล่องแล้ว
สาธุ
ค่ะค่ะ
มี2กล่องไหมครับ ลุงดูรถก่อนดูรถก่อน เพื่อนถ่ายแล้ว แม่ยื่นได้เลยผู้ให้รอยยิ้มของเราครับ ลุงเอาข้าวครับเอาข้าวใช่ไหมเอากี่กล่อง กล่องเดียวนี่ถุงลุงเอาไป2กล่องก็ได้มา2กล่องแล้ว
Okay.
โอเค สาธุสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับลุงสวัสดีครับ ครับสาธุโอเคเย้ภารกิจเราสำเร็จแล้วครับตอนนี้เราก็จ่ายแจกข้าวผมเรียบร้อยแล้วพาแม่เปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแม่ถอดแม่หน่อยแม่พูดอะไรหน่อยครับ
วันนี้มีความชื่นใจที่ได้มาแจกข้าวให้คน ได้กินกันทั่วๆ ค่ะ
ตอนนี้ภารกิจเราก็เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะพาแม่ไปกินข้าวก่อนกลับบ้านครับโอเคครับขอบคุณ รู้สึกว่าดีใจนะที่แบบทุกคนที่ก็อยู่บนเนี่ยเขามาช่วยเขาแบบ
หมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วครับโอ้หมดเร็วมากเลยแบบบางคนยังไม่รู้ได้กินหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรครับก็เราก็ตั้งใจทำมอบแบบมีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อยครับแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วแล้วก็ขอบคุณเพื่อนตากล้องครับหันกล้องหน่อยหันกล้องไปหาตัวเองเลยไม่เอาเหรอ <laughs> แล้วก็คุณพี่กับคุณแม่มากครับวันนี้ก็ภารกิจก็สำเร็จแล้วเหลือแค่ไปกินข้าวแม่แล้วก็ปิดคลิปแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราพาแม่ไปกินข้าวนะครับบ๊ายบายอยู่บ้านเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคนะครับตอนนี้ภารกิจของผมก็เสร็จลุล่วงด้วยดีนะครับทั้งวันเหนื่อยมากตั้งแต่ตื่นเช้ามาทำนู่นนี่นั่นแล้วก็พาแม่ไปทำผมก็กี่จะโมงแม่ก็ทำแค่อิวไม่เด่นละอีกแล้วนะ
3
<laughs> แล้วก็วันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดชีวิตผมมากผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้ผมทำ YouTube เริ่มทำ YouTube มาแล้วก็ทำช่องเกี่ยวกับการให้แล้วก็ผมก็หยุดไปนานมากและเนี่ยผมจะกลับมาทำคลิป จริงจังเลยแนวเนี่ยแต่ว่าก่อนที่เราจะมาทำคลิปแนวเนี่ยผมต้องให้พระที่บ้านก่อนนั่นคือแม่ของผมแม่รู้ไหมว่าอะไร
ไม่รู้
แม่เอาโทรศัพท์ลูกในบ้านเดียว
ใส่ไว้เมื่อไหร่ เอ้านี่ซองอะไร
ดูซองอะไรแกเนี่ย <laughs> บัตรเรื่องเยอะเกิน <laughs> อะไรนะแม่
อุ้ยเพื่อนใครแล้วเนี่ย
ให้เมย์เอานะ
ใจจ้า
ก่อนที่ผมแบบจะไปมอบความสุขให้คนอื่นอ่ะผมต้องมอบความสุขให้พระที่บ้านก่อนก็คือแม่ จะไปมอบความสุขแล้วก็รับความสุขจากรอยยิ้มที่มอบไปอะไรเงี้ยครับแจกข้าวครับผมได้สั่งข้าวไปเลยประมาณ100 กล่องครับ มีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อยครับแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้ว ทุกอย่างก็ประมาณนี้จบไปเรียบร้อยนะครับเมย์เร่งตามรู้เรื่อง10 ล้านซับเราจะไปถึง
10 ล้านซับเราจะไปให้ถึง
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง ลูกเจมส์ด้วย
กดไลค์กดติดตามในช่องลูกเจมส์ด้วยนะคะ
โอเคนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วผมจะไปให้ถึงครับ10 ล้านซับผมจะเป็นโนหนึ่งภาคใต้ไม่ได้เร็วโนหนึ่งภาคใต้
โนหนึ่งภาคใต้
โอเคสวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณพี่ดูพี่ปองก่อนนะ แล้วก็นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนตากล้องมากวันนี้ทั้งวันเลยโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปถ้าใครชอบนะอย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe นะครับถ้าไม่กดยังแท่งไงกับเทียบเลย <laughs> นี่ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
ก่อนบ๊ายบายก่อนเลยเนอะ โอเค
Chucking two up to the other side. It's all love, just know we down to ride. No new faces, no strangers vanish. I remember we were down, we never panicked. Now we got it, we super rockin'. Make your love go on a dance, see her booty poppin'. Heard you talking.